อ่ะมาชมอีกคลิปครับท่านผู้ชม นี่ ทีมงาน โอแอบเอียวครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับ ท่านแอบนี่โค้งได้สวยมากเลยครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันครับ จานโอเป็นไรเนาะ รถร้อนหรือเปล่า ดูครับ ดินมหาศาลเลยครับมุมนี้ ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดา ดูครับ คือคือครับคือคือ ตรงนี้อาจารย์โอก็โค้งเหมือนกันครับ โค้งได้สวย เหมือนอาจารย์แอบเลย อาจารย์แอบจะโค้งสวยฝั่งนู้นครับ อาจารย์โอเขาจะเนียนกว่า รถเขาใหญ่กว่าครับสูงกว่า เฮ้ยหายอาจารย์เอียวไปไหนครับ ทำไมอาจารย์เอียวหายไปไหนเนาะ เห็นแต่มอไซค์ เหลือแต่โอกับแอบ เอียวไปไหนเดี๋ยว มาดูนะครับท่านผู้ชม โอ้มาแอบนอนครับผม สงสัยอาการหนักครับ โอ้สงสัยหนักครับ โอ้ เตรียมน้ำมาเลย สงสัยอาการหนักครับ นั่นนะ เออ นี่ เจ๊วะ เออนี่คำลีบ อ่ะนอนไปนอนไป ไปต่อครับท่านผู้ชม เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วขุดสุดเมื่อไหร่ก็เนี่ยครับเกลี่ยคันแค่นั้นเลยครับ เกลี่ยคัน แล้วก็เก็บตรงที่มันพังลงไปครับ เดี๋ยวช่วยกันเก็บตรงที่มันพังก่อนครับ แล้วก็ให้ช่างมา ถ่ายรูป แล้วก็ ให้เสี่ยตินกลับก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราก็ ค่อยมาเก็บ ทำนบที่เรากั้นน้ำไว้ แล้วก็วางท่อ เอาให้เสี่ยตินกลับก่อนก็ได้ นี่ปองตรงนี้หน่อยครับจานโอ ไม่เป็นไรครับ มือใหม่หัดขับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆ ให้แต่ดูขาให้มันได้ครับ ตีนล่าง โอ้สวย เนี่ยรถเขา รถเขายาวนะครับ เนี่ย เขาทำได้สวยครับ แต่อาจารย์เกมนี่สุดแขนสุดแขนเลยครับ ตบด้านบนก็ไม่ได้ครับสุดแล้วครับ โอ้ตรงนี้ป่องหน่อยครับอาจารย์โอ ตรงนี้ป่องหน่อยครับ ตรงนั้นโอเค คนเราทุกคนก็ต้องฝึกครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ฝึกก็ไม่ได้นะครับ ทุกคนนะครับไม่ว่าจะใคร ไม่ใช่อยู่ๆก็จะขับเป็นเลยนะครับ โอ้โทรศัพท์ร้อนอีกแล้วนะครับเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ร้อนมากเลยเมื่อกี้ก็ดับไปแล้วรอบหนึ่ง ต่อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เอาสปอนเซอร์มา แช่ไว้ในเทรลเลอร์แล้วเดี๋ยวบอกอาจารย์โอก่อน